ก็อตอิทธิพัทธ์แอ่วเหนือเที่ยวบ้านริชชี่ คุณแม่ต้อนรับอย่างดี ตั้งแต่ที่ออกมาเปิดตัวว่าเป็นแฟนกันก็มีความน่ารักออกมาให้แฟนคลับได้ติดตามกันอยู่เรื่อยๆสำหรับก็อตอิทธิพัทธ์กับริชชี่อรเนตรได้รับฉายาว่าเป็นคู่ที่คลั่งรัก เพราะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาในวันสำคัญต่างๆ ก็มักจะมีโมเมนต์ความน่ารักมาให้แฟนคลับได้ติดตาม โดยล่าสุดทั้งสองคนได้ควงแขนกันไปเที่ยวบ้านเกิดของริชชี่ที่เชียงใหม่ ได้รับการต้อนรับอย่างดีโดยคุณแม่ และนอกจากนี้ยังมีภาพคู่ออกมาเหมือนกับแม่ลูกกันเลยจ้า แต่อย่างไรก็ตามไม่มีรูปคู่ออกมาในทริปนี้สักเท่าไหร่ แต่เพียงไม่กี่รูปที่ออกมา ก็รับรู้ได้ถึงความอบอุ่นของครอบครัวของริชชี่ ซึ่งก็ยังคงมีแฟนคลับหลายคนที่ยังคอยลุ้นข่าวดีกันอย่างต่อเนื่อง